ไม่ได้ไปไหน ตั้งใจมาไหว้ย่าโม ด้วยมาลัยพวงโต เดินถือมาขอถอนคำสาบาน เคยอธิษฐานสิ่งใดต่อหน้าย่าโมช่วยเป็นพยาน ว่าเราสองคนจะรักกัน สัญญาวันนั้น ไม่นานเธอกลับมาเปลี่ยนใจ มาจุดธูปไว้ขอขมา ย่าโมจ้าเธอทิ้งหลานไป น้ำตาจะไหล เสียใจทำใจไม่ได้ คนรักหักอกวันนี้หนีไปมีแฟนคนใหม่ รักเธอคนเดียวหมดทั้งหัวใจ กลับเป็นคนใจร้าย ทิ้งฉันเอาไว้แล้วจากไปกับเขา โพสต์รูปคู่ในเฟซแชทใน message ไม่อยากจะเห็นคำว่ารักเจอทุกคอมเมนต์จากตัวเขาแชทหาเจ้าทุกวันคำซึ้งๆหวานๆของคนงามบอกรักเขาทุกวันฉันได้อ่านเจอใจสลายเสียขวัญไม่เคยคิดฝันเธอนั้นจะคิดเปลี่ยนใจ ไปอยู่กับเขาเจ้าคงเป็นสุขสบายคงลืมหน้าผู้ชายบ้านบ้านจนจนคนนี้หนุ่มเศรษฐีเมืองใหญ่เขาคงเอาใจดูแลเจ้าอย่างดีมีรถยนต์เงินทองให้ใช้ฟรีฟรีกินดีอยู่ดีก็อยู่กับหนุ่มบ้านนา ได้อยู่คอนโดหรูหราเสื้อผ้าแบรนด์เนมแต่งตัวดูดีต่างจากฉันคนนี้อยู่ในไร่นามีผ้าขาวม้าคาดพุงเอากุ้งหอยปูปลามากินจับตามลำคลองหาจากในทุ่งนาไม่มีKFC พิซซ่าเหมือนคนเมืองฟ้าร่ำรวยมีเงิน เจ้าคงเหมือนหนุ่มบ้านนาเคยสาบานกันไว้ถ้าหากว่าใครผิดคำสัญญาให้ดินฟ้าลงทันสาบานกันต่อหน้าย่าเอ่ยว่าจารักจะไม่แปรผันทำไมหนอเธอถึงมาทิ้งกันลืมคืนและวันที่สองเราสัญญาหนุ่มบ้านนาขอถอนสาบานทุกคำอโหสิกรรม ที่เธอทำผิดสัญญาย่าโมจาจงให้อภัยที่เธอทิ้งหลานไปไม่รักษาสัญญาแม้ทุกคืนวันต้องคอยเช็ดน้ำตาที่ร้องไห้คิดถึงคนหลายใจ ให้เธอกับเขาไปดีมีรักสมปรารถนา ขอพื้นดินแผ่นฟ้า เมตตาเธออย่าได้มีอันเป็นไป จบคำอธิษฐานเท่านี้ จากคนที่เคยรักเธอสุดหัวใจ เธอคงดีใจได้รักกับเขาคนใหม่ แต่ฉันต้องทำใจให้ได้ลืมเธอ จบกันไปทุกคำสาบานสัญญา ที่เธอและฉันนั้นมีต่อกัน